ที่ได้มีการจัดกิจกรรมนะครับในเรื่องของการพระราชทานสิ่งของนะครับของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ครับโดยที่จังหวัดตรังครับได้มีการจัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดตรังครับ ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองตรังจังหวัดตรังนายทรงกรดสว่างวงผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานมอบสิ่งของพระราชทานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดตรังซึ่งจังหวัดตรังได้รับพระราชทานสิ่งของเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอัคคีภัยจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ในการช่วยเหลือแก่ผู้ที่เช่าบ้านที่ได้รับความเสียหายจากเหตุอัคคีภัยในพื้นที่ของหมู่ที่สองตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองตรังจังหวัดตรังจำนวนหนึ่งหลังก็คือนางสาวนิสากรกลับศรีอ่อนที่ได้รับความเดือดร้อนในการดำรงชีวิตนะครับรวมไปถึงนะครับทางด้านของเทศบาลตำบลโคกหล่อเองเนี่ยก็ได้ให้ความช่วยเหลือในเรื่องของค่าเครื่องมือประกอบอาชีพให้แก่เจ้าของบ้านเช่าอีกด้วยนะครับรวมไปถึงคนที่เช่าด้วยคนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท และก็ได้รับการช่วยเหลือนะครับเรื่องของค่าเช่าบ้านอีกจำนวนสองเดือนเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทให้กับผู้เช่าบ้านอีกด้วยซึ่งในครั้งนี้นะครับก็มีนายกเทศมนตรีตำบลโคกหล่อปลัดจังหวัดนายอำเภอ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรังครับสำนักงานพม.จังหวัดตรังรวมถึงสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดตรังและก็ประชาชนเข้าร่วมในพิธีครับ
นอกจากนี้นะคะที่อาคารโรงยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่งสนามกีฬาเทศบาลนครตรัง สอง ทุ่งแจ้งจังหวัดตรังค่ะศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดตรังได้ร่วมกันกับคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดตรังจัดกิจกรรมในการรวมพลคนกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดตรังและกิจกรรมในการรณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นภายใต้กรอบแนวคิดรวมพลังไทยสร้างครอบครัวชุมชนอุ่นใจพ้นภัยยาเสพติดเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราชาเพื่อเป็นการสร้างกระแสการมีส่วนร่วมของประชาชนแสดงถึงพลังในการต่อต้านยาเสพติดและร่วมกันกล่าวคำปฏิญาณตนค่ะเพื่อประกาศเจตนารมณ์ในการต่อต้านยาเสพติดมีการจัดนิทรรศการนะคะในการแสดงผลการปฏิบัติงานการให้ความรู้เกี่ยวกับภัยจากยาเสพติดการมอบประกาศเกียรติคุณค่ะให้แก่บุคคลแล้วก็องค์กรที่มีผลการปฏิบัติงานด้านยาเสพติดดีเด่นและก็การแสดงของชมรม To be Number One แล้วก็ภาคีเครือข่ายค่ะโดยมีนายทรงกฎสว่างวงผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะคะมาเป็นประธานในการเปิดค่ะ